มาครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันใช่ไหมครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางการล้าง ตู้มินิมาร์ทครับของ Lucky Star นะครับ เป็นประมาณนี้จะมีคอยคอยเย็นนะครับเหมือนแอร์นะครับคอยเย็น แล้วก็อันนี้ที่นู่น แล้วก็จะมี คอยร้อนนะครับคอมพัดลมระบายความร้อนนะครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์นะครับเหมือนแอร์ ทุกอย่างนะครับตัวนี้ น้ำยาก็แอร์บ้านเหมือนเดิมเหมือนกัน ทางก็ประมาณนี้ ก็ปิดถอดปลั๊กปลั๊กถอดแล้วนะพี่
เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นปลั๊กเนาะ ไขควงสี่แฉกครับ ขานี่ออก อ้าวยังเหลืออยู่ชิ้นหนึ่งเลยพี่เนี่ย ตีปีโป้เนี่ย สมัยเด็กนี่ชอบมันมากเลยนะ
ช่างเมย์ เป็นเด็ก
สี่แฉก ถอดให้ก่อน มาใกล้จังโน้
บอกดิ
อ่าที่มีขา
ช่างเมย์อยู่เมื่อกี้
อ่านี่น้ำ น้ำตันมั้งเนี่ยจริง ถอดก่อนนะฮะถอดตัวน้ำทิ้งกัน กับแอร์ทุกอย่างแล้วครับ อ่ะช่างเมย์จับฝั่งนี้ช่วยหน่อย กลัวมันหล่นตุ๊บลง แกะมาครับเพื่อให้ ตู้มินิมาร์ทล้างแล้วให้เย็นฉ่ำๆนะครับ ฝุ่นต่างๆนะครับ ปึ๊บมาละ ดันลงครับเลื่อนลงเลื่อนลงไปด้านเลื่อนไปด้านข้าง
นี่ยัง
ติดไอ้พัดลมไงครับพัดลม ตรงนี้ ค่อยเลื่อนค่อยเลื่อนไปครับ ได้ไหม
ติดพัดลม
ไปไปไปเบียดหน่อยอ่าโอเคครับ
ครอบพัดลมไว้
อ่านี่ครับมีพัดลม
พัดลมกับคอย
ตัวแล้วก็คอยนะครับ คอยเย็นนะครับ ล้างฝุ่นหน่อยข้างในอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ข้างนอกก็เยอะแน่นอนอ่ะช่างเมย์ จัดการเลยครับ มาช่างโน มอบหน้าที่ให้ช่างโนกับช่างเมย์แล้ว เอาเลยท่าน อ่ะควบคุมน้ำเปิดวาล์ว
เอาดูก่อนอ๋อเดี๋ยวเปิดน้ำก่อน
ถือเฉยๆใช่ไหม
จัดการเลยฉีดเลยฉีดเลยท่าน
ฮะ
มอเตอร์กันน้ำ
เอาจริงเหรอ
เอา
มอเตอร์กันน้ำครับมอเตอร์กันน้ำ
ออกทีวีอยู่แล้วนะ
อ่า
ถูกเอาแก
อ่ามอเตอร์กันน้ำครับตัวนี้
กันจริงว่า
อ่ากันจริง โอ้โหเขามีสี
เลย
อ่าเปิดเลยเปิดไปเลย อ่า เปิดยังใช่ไหม เปิดได้เลยใช้ทุกวันไม่นั่น
หมดแล้ว
อ่าต้องหมุนใบพัดนิดนึงนะครับปั๊มที่ใช้มานานนะครับบางทีชอบติดนะครับ
หมดแล้ว
อืม อืม เปิดแล้ว อ่า
ดำ
คงไปห้าเลย
ดำปีเลย
อ่า ตอนไหนครับท่าน ใช่ครับฉีดให้ทั่วเลยครับท่าน ตรงไหนไม่สะอาดท่านใส่ไปเลยครับ กันน้ำนะครับมอเตอร์กันน้ำอยู่แล้ว
มันลมมันลมลม
อ่าครับ ใส่เต็มๆนะครับ แล้วก็ฉีดลงไปฉีดไป เดี๋ยวไปเป่าให้แห้งเอานะครับ ข้างล่าง
น้ำเย็นด้วย
อืม
น้ำเย็น
น้ำเย็น
น้ำเย็นเออ ฉีดให้ทั่วๆเลยท่าน เนี่ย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 ดำดำเนี่ยข้างบนเนี่ย
ทั่วแล้ว เนี่ย
เออ
อ๋อล้าง
ล้างค่าดำดำอ่ะเออ
นี่ล้างตู้แช่ล้างหมดเลย
เออนี่แหละเออ ล้างตู้แช่ครับท่าน
อ่ะ
เออนั่นแหละครับนั่นเนี่ยเนี่ยขอดำดำเนี่ย
อ่ะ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  เอาไว้สะอาด
เออ อ๋อจับใบพัดไปสิ
อ้าว
เลอะดำเนี่ย เออ
โอ้ย
เอาละเว้ยท่านหนู เออไม่ต้องกลัวท่าน
เดี๋ยวล้างเสร็จก็
ตรงไหนดำๆล้างให้หมดเลยครับท่านฉีดเลย
ฉีดหมดแล้วข้างบนนี่
เออข้างล่างไงรอบรอบๆเลยท่าน เอาชิดๆเลยใกล้ๆเลย
อ๋อ
อืมอืมอืม อืมตามร่องตามนี่เขาจัดการเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ผ่านให้เขาหน่อยเออ ข้างบนเนี่ยข้างๆเอาให้หมดเลย
อาบได้ปะเนี่ย
เอาตัวดูเลย
เหนื่อย
กาวไม่ดีใช่ไหม
ก็แม่นอันก็แย่ก็มึงนะมันเอาไปหัวมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจัดไป
หัวพิเศษ
เออ หัวพิเศษแต่แต่สายไม่พิเศษครับ
ทอนชัย
<laughs> ฮะ
เนี่ยทอนชัยได้หมดเลย
อ่า
ยอด
อ่าสุดยอดสุดยอด <laughs> สุดยอดแล้วท่านจะทำยัง
ยัง ไม่ได้ทำ
โอ้โหไปทำเองนะครับท่าน
ไม่สด
อ่าข้างล่างเลยท่านเอาไว้ก่อนกันนะกันเดี๋ยวก็เป่าออกครับ
ไอ้นี่มันระบายไปทางไหนอ่ะ
อ่าไม่มีออกอ่ะเป่าให้แห้งเอาไงโบโบเป่า
เหรอ
อ่าฉีดฉีดไป คร่าวๆนะคร่าวๆ อืม เอาผ่านๆมากันไม่ต้องกลัว ไม่มีทางออกครับท่านเดี๋ยวก็
หมดแล้ว ไม่มีทางออก
อ่าเดี๋ยวซับน้ำออกเอานี่นี่ฉีดขอบหน่อยท่านนะ อืมอืม ฉีดหน่อยเออ
อ่าจะหลุดไปเนี่ย
อืม
ทุกอย่างเลยจะเอา
ขอบขอบนะฉีด เดี๋ยวผ้าเช็ดอีกทีนะ อืม
มันผ่านมันผ่านวันนี้ทำทำในที่เย็น
อืม มันเย็นมันเย็นมันเย็นนะ ตรงดำๆอ่ะช่างหนู
ไหน
นั่นน่ะ
ไม่ออกแล้ว
อ๋อท่านจี้หน่อยเออ
ออกแล้วจ่อเลย
แหม เคยเข้าเคยเข้าไอ้คลินิกหมอฟันไหมเนี่ย
หัวมัน
นั่นแหละมันอันเดียวกันนั่นแหละ หมอฟันก็แรงดันน้ำสูงใช่ไหม
เหรอ
เออ เอาละแล้วขอบยางอย่าไปชี้เขามากเดี๋ยวขอบยางก็หลุด
มีมีมี
นะครับ เจอช่างโนไปหลุดหมดแล้วครับ เอาละเอาละ
หัวล้างให้ดี
อืม
พอยัง
เอาละเอาละตรงเนี้ยพอกัน เอาละเอาละ พอพอ